วันนี้เราจะพามาชม
สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพร่วมกับกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขขอความร่วมมือผู้ขายพ่อค้าแม่ค้าและผู้ซื้อในตลาดทุกท่านร่วมกันสร้างความปลอดภัยในตลาดลดความเสี่ยงจากเชื้อโควิด -19 ด้วยการปฏิบัติดังต่อไปนี้
มินิล้อโต 20 นิ้วครับ เรามาเริ่มจากดูระบบเกียร์เลย ตัวนี้ข้างหลังเป็น เกียร์ 7 สปีดครับ ข้างหน้ามีแค่ สปีดเดียว เป็นระบบดิสเบรกหน้าหลังครับดูได้เลยครับนี้
1. ผู้ซื้อและผู้ขาย ล้างมือด้วยน้ำสะอาดและสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ก่อนและหลังเข้าตลาดทุกครั้งโดยเฉพาะผู้ขาย
เป็นระบบดิสเบรกเป็นดิสน้ำมันครับตัวนี้ ระบบเบรก หนึบ แน่นอนหายห่วง
ต้องหมั่นทำความสะอาดมืออย่างสม่ำเสมอ
เฟรมเป็น อลูมิเนียมตัวนี้
2. ขอให้ผู้ซื้อและผู้ขาย
รอยเชื่อมสวยงาม
สวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าตลอดเวลาที่อยู่ในตลาดไม่ใช้มือสัมผัสใบหน้า
แกนปลดเร็ว
3. ให้รักษาระยะห่างระหว่างผู้ซื้อกับแม่ค้าอย่างน้อย 1 เมตร
ระบบเกียร์เป็น shifter เกียร์
4.
8 สปีด
ผู้ขายต้องทำความสะอาดพื้นที่ขายของด้วยน้ำยาทำความสะอาดและฆ่าเชื้อด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อรวมถึงจัดเก็บขยะให้เรียบร้อย
ตัวนี้ ขนาดล้อคือ 20 คูณ 4.0 ครับตัวนี้
ถูกหลักสุขาภิบาลไม่มีขยะตกค้างหลังเลิกขาย 5. เจ้าของตลาดจัดให้ฟรี
ล้อหน้าเป็นแกนดุมปลดเร็ว
ทุกสัปดาห์ขอประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทุกท่านร่วมกันติดตามข้อมูลข่าวสารจากหน่วย
ใช้งานได้สบาย